วันนี้ร้าน JA Gaming Gear จะไม่ใช่แค่ต้องเปลี่ยนจากคอมสภาพนี้ นี้ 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 ให้กลายเป็นสภาพนี้ แต่ต้องอัปเกรดให้ดีขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งที่ร้าน JA Gaming Gear นะครับ แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือ วันนี้มีลูกค้าจากต่างชาติแจ้งมาว่าคอมเสีย เปิดไม่ติด จะส่งมาให้ซ่อม ซึ่งลูกค้าก็ค่อนข้างรีบนะครับ เลยขอให้เรารับทำไปเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งคอมมาให้ ตรงนี้ก็บอกก่อนว่าปกติก่อนที่ร้านจะทำ service ใดๆ ร้านจะขอดูสภาพเครื่องเพื่อประเมินราคาคร่าวๆก่อนดำเนินการนะครับ แต่เครื่องนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าทำได้เลยครับ ผมพร้อมจ่าย ผมรอ ship คอมจากต่างประเทศมาเป็นเดือนๆแล้ว รอเครื่องนี้มาเพื่อใช้งานนานมาก พอคอมมาถึงแล้วเปิดไม่ติดก็เสียใจนะครับ อยากรีบใช้คอม ร้านก็เลยตกลงส่ง location ให้ลูกค้านะครับ ปกติลูกค้าที่แจ้งว่าพร้อมจ่ายนี่ความไว้วางใจและความคาดหวังเขาจะค่อนข้างสูงนะครับ เราก็กลัวจะทำไม่ดีพอตามที่ลูกค้าคาดหวังไว้ก็ค่อนข้างกังวลนิดๆ แต่ถ้าลูกค้ามั่นใจร้าน JA Gaming Gear เราก็พร้อมยินดีให้บริการนะครับ ในใจระหว่างรอรถมาส่ง ก็คิดในใจว่าคอมจะเป็นแบบไหนเนาะตอนโทรคุยกับลูกค้าได้ยินเสียงแว่วๆว่ามาจากบางพลี ร้านอยู่ทุ่งครุ นี่ก็เกือบจะ 20 กิโลเลยนะครับ ไกลขนาดนี้ทำไมเลือกร้านเราเนาะคอมจะเป็นชุดน้ำเปิดไหมเนาะเขาบอกว่าส่งมาจากต่างประเทศ จะเป็นคอมเครื่องใหญ่ๆ ใส่ฟางตีลังไม้สภาพจะดูไม่จืดไหมเนาะแต่ลูกค้าบอกว่าทำความสะอาดเบื้องต้นมาแล้วนะ คงไม่แย่ขนาดนั้นมั้ง และเมื่อคอมมาถึงจริงๆ ที่เดาไว้ก็ถูกแท้ทั้งหมดนะครับ เป็นเครื่องชุดน้ำเปิดจริงๆ และสภาพดูไม่จืดจริงๆ เลยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปปรึกษาลูกค้าอีกรอบว่ามันมีร่องรอยสกปรกแบบนี้นะ มีร่องรอยของเหลวแบบนี้นะ การ์ดจอไม่ได้ระดับแบบนี้ ไม่รู้ดึงเมนบอร์ดฉีกหรือเปล่านะ เครื่องเปิดไม่ติดแบบนี้นะ ขนส่งทางไกลมาอีกโอกาสพังทั้งเครื่องมีเยอะมากเลยนะ ลูกค้าเลยย้ำมาอีกรอบ ผมพร้อมจ่าย คุณทำสิ่งที่คุณเห็นสมควรได้เลย ขอแบบเร็วที่สุด เซอร์ไพรส์กันสุดๆ แถมมีเซอร์ไพรส์เป็นเครื่องเปิดไม่ติดซ้อนใหม่เครื่อง เครื่องนี้เป็นเครื่องทำงานลูกค้าทำงานค้างเอาไว้ขอด่วนเหมือนกัน ทำยังไงล่ะทีนี้ หลังจากตั้งสติได้ เลยโทรไปแจ้งลูกค้าต่างชาติว่าน่าจะทำหลายวันหน่อยนะ เพราะทั้งต้องทำความสะอาดและเช็คเครื่องเปิดไม่ติดด้วย ลูกค้าก็ตอบตกลงมา ก็เลยถือโอกาสปรึกษากันว่าจะวางแผนยังไงดีให้งานเสร็จไวที่สุด ร้านก็แนะนำว่าหาที่เสียไปก่อนเลยแล้วกันค่อยทำความสะอาด เผื่อเสียรายอุปกรณ์จะได้วางแผนว่าจะประกอบเครื่องใหม่หรือยังไง ได้ไม่เปลืองค่าแรงทำความสะอาด แถมจากสภาพเจอการกระแทกจากขนส่ง เจอความชื้นขึ้นมาเยอะขนาดนี้ โอกาสพังสูงมาก ฝั่งลูกค้าบอกว่า go for it ทำความสะอาดเลย เขาเชื่อว่าอุปกรณ์ไม่มีอะไรพังหรอก น่าจะแค่สกปรก เครื่องนี้เขามั่นใจ เขาเซตมาเองกับมือ ถ้าลักษณะอย่างนี้ควรจะเชื่อเซนส์ใครดีครับ ระหว่างช่างที่เปิดร้านมาหลายปีกับลูกค้าครับ เราก็ต้องเชื่อเซนส์ของลูกค้าอยู่แล้วครับ เพราะลูกค้าเราเลือกร้าน JA Gaming Gear แสดงว่าลูกค้าต้องเซนส์ดีแน่นอน เราเลยเริ่มจากทำความสะอาดเลย ก่อนเริ่มเราขอถ่ายเศษซากอารยธรรมเอาไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะครับ แล้วก็ถือโอกาสสำรวจความเสียหายไปด้วยในตัว ก็ต้องยอมรับว่าถ้าไม่บอกว่าเครื่องนี้มาจากต่างประเทศก็ไม่รู้นะครับ เพราะสภาพหลังจากได้ทำความสะอาดไปบางส่วนแล้วก็ถือว่าดูดีมากๆ ไม่มีร่องรอยเสียหาย แตก หัก บิด งอเลย จะมีแปลกๆก็คือตัว O-ring ปริศนาที่หล่นอยู่ในเคสไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ และส่วนของของเหลวที่เปื้อนตามเคสตามบอร์ด วิเคราะห์จากความเหนียว สีกลิ่น แล้วก็รสชาติ ก็น่าจะเป็นน้ำจากระบบชุดน้ำเปิดนี่แหละครับ ซึ่งปกติก็ไม่นำไฟฟ้าอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะทำให้เครื่องเสียหายอะไร และไหนๆก็ยกเครื่องออกมาทำความสะอาดส่วนสำคัญนอกร้านเสร็จแล้ว ก็อยากจะลองเสียบปลั๊กเปิดเครื่องดูสักทีนะครับเผื่อมีอะไรระเบิดได้ระเบิดนอกร้าน แจ้งกับว่าเครื่องจากต่างประเทศบางเครื่องตัว power supply ก็ไม่ได้รองรับไฟ AC 220 โวลต์ของประเทศไทยนะครับ ก่อนเสียบปลั๊กก็เช็คกันให้ดีๆก่อนว่าเสียบได้หรือเปล่า ไม่งั้นก็มีตุบตับกันแน่นอน และเครื่องนี้ไม่ได้ลองเปิดครั้งแรกก็ ล้อเล่นครับไม่มีอะไรระเบิด แต่มีไฟ RGB ที่เมนบอร์ดติดขึ้นมาก็พอให้ใจชื้นว่าไม่มีอะไรช็อต เนื่องจากตอนส่งมาการ์ดจอมันเอียงมากก็เลยทดสอบแบบไม่ต่อไฟเลี้ยงที่การ์ดจอนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เปิดคอมไม่ติดก็เป็นได้นะครับ คราวนี้ก็เลยลองเปิดแบบเสียบสายไฟเลี้ยงการ์ดจอดูบ้าง ลองแกะการ์ดจอมาดูตรงหน้าสัมผัสก็มีรอยสนิมนะครับ เดี๋ยวก็ต้องล้างในช่อง PCIe ด้วย สาย ARGB ก็ขาด ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะการ์ดจอมันเอียงจนดึงสายขาดนะครับ ใครใช้การ์ดจอใหญ่ๆหนักๆ ก็ควรจะมีที่ค้ำการ์ดจอไว้บ้าง เครื่องนี้นะครับ 16 กิโลนะครับ อันนี้เป็นชุดน้ำเปิดนะครับ อันนี้ถอดเมนบอร์ด CPU อะไรพวกนี้ออกแล้วนะครับ มีแต่น้ำหนักตัวเคสชุดน้ำการ์ดจอนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือถอดออกไปบ้างแล้วนะครับ ไปใส่ตรงนู้นนะฮะ 16 โลนะครับ วันนี้ยกขึ้นยกลง 5 รอบแล้วนะครับ รอบละ 16 โลก็ 80 กิโลนะครับ ใกล้จะหลังเดียงแล้วครับ หลังจากลองทดสอบในเคสแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ก็ลองรื้อออกมาทดสอบข้างนอกเครื่องบ้าง ทดสอบแค่เมนบอร์ด แรม และ M.2 นะครับ การ์ดจอกับ power supply ใช้ของทางร้าน และ เฮ้ย ยังเปิดติดจริงๆ Windows ไม่เสียด้วย มีกำลังใจทำต่อแล้วฮะ อันนี้ลองเอาเมนบอร์ด CPU RAM นะครับ ออกมาประกอบข้างนอก ใช้งานได้ปกตินะครับ ตามนี้ก็แสดงว่าเป็นที่อะไรบางอย่างในเคสมันผิดปกติหรือไม่ก็ power supply หรือว่าทั้งสองอย่างนะครับ อันนี้ใต้ที่เก็บ power supply นะครับ เละพอสมควรเลยครับ อันนี้สภาพ power supply ที่แกะออกมานะครับ ไม่รู้ยังใช้งานได้หรือเปล่า รื้อออกมาเรียบร้อยนะครับ Kolink 80 พัทแพลทินัม 1,050 วัตต์นะครับ มาประกอบบอร์ดนี้แล้ว ก็น่าจะ power supply เสียเนี่ยแหละครับ ลองเปิดดูแล้ว ไม่ติดไม่ขยับเลยนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้สกปรกมาก เป็นคราบโคลนเลยนะครับ แล้วก็ เป่าลมแล้วไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับ คราบก็ยังติดอยู่ ก็คือ ถ้างานด่วนนะครับ งานรีบๆนะครับ ก็สามารถใช้พวก contact cleaner อย่างนี้นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ฉีดเข้าไปเลยนะครับ ก็คือมันไม่ทำลายวงจรอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ฉีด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 เข้าไปเลย ชุบ นี่นะครับ เนี่ยมันก็จะหยดไป เห็นไหมครับ เริ่ม คราบหลุดไปแล้วเพราะเราฉีดเข้าไปนะครับ เทียบดูนะครับ อันนี้ฝั่งที่ฉีดนะครับ ก็จะสะอาดขึ้นนะครับ เทียบกันดูกับฝั่งที่ไม่ฉีดนะครับ หลังจากปลุกปล้ำมาทั้งวัน วันนี้ลองเปลี่ยน power supply ดูแล้วนะครับ ต่อสาย ชุดน้ำต่อสายปั๊มลมอะไร เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ อันนี้พวก USB อะไรพวกนี้ยังไม่ต้องใส่ ยังไม่ต้องเสียบก่อนนะครับ อันนี้ฮาร์ดดิสก์ก็ยังไม่ได้เสียบ มาลองดูกันว่า เปิดมันจะติดหรือเปล่านะครับ ติดไหม ไม่ติดครับ เพราะว่า ปุ่มมันเสียนะครับ ชวบ สลับเอา ปุ่มรีเซ็ตมาใส่แทน เรียบร้อย ติดแล้วจ้า เดี๋ยวรอดูว่า มันจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะฮะ นี่มาแล้วนะครับ ไม่ยอมต่อสายจอมันก็ไม่ยอมให้บูตนะครับ ต้องต่อสายจอให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้อุณหภูมิ CPU ปกตินะครับ อันนี้ยังไม่ทาซิลิโคนเนาะ แต่ว่าCPU ก็ 35 องศา ก็คือปกติ เพราะว่าปั๊มน้ำทำงานอยู่ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเข้า Windows กัน เข้า Windows ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้พัดลมบางตัวยังไม่หมุนนะฮะแต่ปั๊มทำงานแล้ว ทดสอบครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือต่อครบทั้งระบบแล้ว เช็คสายไฟแล้วไม่มีไหม้นะครับ ต่อขึ้นไบออสครบแล้วเรียบร้อย พัดลมหมุนทุกตัวนะครับ ตัวนี้บอกลูกค้าแล้วว่าต้องเปลี่ยน power supply นะครับ ลูกค้าก็เลยขอให้ทำความสะอาดทั้งหมดนี้เลยนะครับ เปลี่ยนชุดน้ำไม่ได้เปลี่ยนชุดน้ำ เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนอะไรในระบบ แล้วก็ให้ล้างให้เหมือนใหม่เลยนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วด้วย กดดันเลย หลังจากยกขึ้นลงโต๊ะทำงานทีละ 15-20 กิโลไปประมาณ 10 รอบนะครับ สุดท้ายเครื่องก็กลับมาใช้งานได้ ช่วงเครียดก็หมดไป เข้าสู่ช่วงผ่อนคลายของการทำความสะอาดกัน มาดูสภาพเละๆอีกครั้งไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ส่วนเมนบอร์ดเราทำความสะอาดไปเยอะแล้ว เหลือเก็บงานขั้นสุดท้าย ถูๆ ขัดเงา เห็นเงาแล้วสดชื่น มาต่อกันที่ส่วนของชุดน้ำกับเคส เริ่มแรกเราก็ระบายน้ำของเดิมออกก่อน จริงๆแล้วมันมีวิธีที่ดีและปลอดภัยอยู่ 108 วิธี เราเลือกใช้วิธีที่ 109 มาใช้นะครับ ได้น้ำเข้าปากไปนิดๆ สดชื่น อันนี้น้ำของเดิมมันก็ยังดูใสๆอยู่ ไม่รู้ปกติเขาใช้ซ้ำกันหรือเปล่า ใครรู้ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ก่อนจะรื้อก็มาร์กปลายท่อเอาไว้ ตอนประกอบจะได้ไม่สับสน พัดลมกับปั๊มน้ำใสปิ้ง รับความสดชื่นไปก่อนเพื่อน อ้อ สรุปว่า O-ring ปริศนาที่หล่นในเครื่องตอนแรกเป็นของฝาตัวปั๊มน้ำนะครับ ดีที่ยังเก็บเอาไว้ไม่ได้ทิ้งไปนะครับ ก็เอากลับมาใส่ให้มันกันน้ำได้ ส่วนของบล็อกน้ำการ์ดจอมีตะกันเยอะมากๆ ฝาก็ขุ่นแล้วต้องรื้อไปล้าง จะสังเกตว่ามีสกรูยึดหลายตัวมากเพื่อป้องกันน้ำรั่ว ตอนแกะก็ระวังสกรูหายนะครับ เส้นยางดำๆที่เห็นคือ O-ring ร้านเห็นว่ายังสภาพดีอยู่ก็เลยไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ ส่วนของบล็อก CPU ก็เช่นกัน ภายนอกใช้แค่ทิชชู่เช็ดก็สะอาดมากๆแล้ว ฝั่งหน้าสัมผัสก็จะพยายามไม่ถูเยอะนะครับ กลัวจะเป็นรอย ล้างเสร็จก็กลับมาสดชื่นไปอีกหนึ่ง ส่วนสุดท้ายที่รอสดชื่นก็คือส่วนท่อนะครับ ด้านซ้ายคือลองใช้แปรงขัดแล้วจะเห็นว่าท่อใสขึ้น ลองใส่น้ำดูแล้วก็ยังสดใสสวยงาม ไม่ต้องเปลี่ยนท่อใหม่นะครับ สรุปขั้นตอนการทำความสะอาดของร้านเผื่อใครสนใจนะครับ ส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย เมนบอร์ด CPU RAM แกนมอเตอร์ จะล้างด้วย WD-40 Contact Cleaner เนื่องจากเป็นงานด่วน ถ้าใช้น้ำล้างกว่าจะรอแห้งก็ต้องเสียเวลาหลายวันนะครับ ร้านก็จะพยายามใช้น้ำยาที่ไม่นำไฟฟ้านะครับ ช่วยล้างจะได้เสร็จงานเร็วๆ ส่วนของใบพัดพัดลม ล้างด้วยแอลกอฮอล์ถูด้วยทิชชู่ และ cotton bud ส่วนของฟิลเตอร์ และแผงรังผึ้งใช้น้ำประปาและน้ำยาล้างจาน โดยตอนล้างต้องระวังไม่ให้น้ำเข้าไปในระบบความเย็นนะครับ จากนั้นก็เป่าให้แห้งด้วยเครื่องเป่าลม เคส เนื่องจากลูกค้าแปะไฟ RGB เอาไว้รอบเคสจึงใช้น้ำฉีดไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเอาแล้วก็เป่าให้แห้ง ส่วนของบล็อกน้ำใช้น้ำประปา ผ้า ทิชชู่ และ cotton bud ล้าง บางจุดที่ตะกรันติดแน่นมากๆ ก็จะใช้ไขควงสะกิดสะกิดออกนะครับ ส่วนของสายยางระบบน้ำใช้น้ำประปาและแปรงลวดยาวๆขัดในท่อเอานะครับ ทำความสะอาดเอี่ยมก็มาสูดความสดชื่นอีกครั้งก่อนประกอบนะครับ สดชื่น สรุปเครื่องนี้ตอนมาเละๆแบบนี้เสียแค่ power supply นะครับ ตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนก็คือ power supply ของ Thermaltake Tough Power PF3 1,200 วัตต์ 80 พัท Platinum รับประกัน 10 ปี สายไฟเป็นแบบ modular สายแบนนะครับทำให้เก็บสายไฟได้ง่ายด้วย มีน็อตมาให้ 4 ตัว ปลั๊กแบบ EU แล้วก็นี่นะครับ อันนี้เป็นของแถมที่มาในกล่อง อันนี้เป็นสายที่มาเป็นแบบ modular นะครับ สายนี้นะครับ มีพัดลมมาให้ มีคำเตือนมาให้นะครับว่าถ้าเกิดโหลดน้อยนะครับ พัดลมมันก็ไม่หมุนนะครับ ถ้าโหลดเยอะพัดลมถึงจะหมุนนะครับ แจ้งเตือนมาให้ก่อนนะครับ น่าจะมีคนบอกเขาเยอะว่าพัดลมทำไมมันไม่หมุนนะครับ มันเป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้รับประกัน 10 ปี 80 พัทแพลทินัมนะครับ ช่องก็มีตามนี้นะครับ อีกอันที่เป็นของใหม่ก็คือขาค้ำการ์ดจอจาก Cooler Master นะครับ เนื่องจากการ์ดจอตัวนี้ค่อนข้างหนัก แถมยังมีสายยางชุดน้ำดึงลงมาอีก ก็จะยิ่งสร้างภาระให้สล็อตของการ์ดจอนะครับ แต่บอกตรงๆว่าที่ค้ำการ์ดจอ RGB มันก็ทำให้เครื่องมันดูดีขึ้นจริงๆนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมก็มาถึงขั้นตอนที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เติมน้ำเข้าระบบนะครับ เครื่องนี้เรามีความเชื่อมั่น 95.2244512% ว่าจะใช้งานได้นะครับ เหลือแค่น้ำไม่รั่วเท่านั้น จะสังเกตว่าเรายังไม่ใส่ power supply เข้าไปในเคสนะครับ เพื่อป้องกันน้ำรั่วใส่ เอาผ้ามารองป้องกันพวกอุปกรณ์เอาไว้ด้วย แม้น้ำพวกนี้จะบอกว่าไม่นำไฟฟ้านะครับ แต่ก็ไม่ควรประมาท ป้องกันการเลอะเทอะด้วยแหละ ได้ไม่ต้องมาทำความสะอาดใหม่นะครับ ตัวนี้เราต่อแค่ไฟของปั๊มเพื่อทดสอบก่อนนะครับ เช็คข้อต่ออีกครั้งเพื่อความมั่นใจ จากนั้นก็ลองเปิดกันเลย อันนี้ก็ยอมรับตรงๆว่ากลัวนะครับ ก็เลยเติมทีละนิดทีละนิด ปั๊มก็น่าจะกลัวเหมือนกันนะครับ มีเสียงร้องว้าวว้าวว้าวออกมาเลย เติมรอบแรกไม่รั่วนะครับ รอบที่2ขอเยอะกว่าเดิมหน่อยแล้วกัน ก็ยังไม่รั่วนะครับ รอบที่3ถ้ายังกลัวอยู่ก็น่าจะได้เติมกันประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับ ก็เลยขอรวดเดียวเลยแล้วกัน สวยงาม สีเขียวมะนาว ขอเปิดระบบทดสอบสักพักหนึ่งนะครับ ขณะนี้เวลา 22:30 น.สภาพโดยรวมยังดูดีไม่มีร่องรอยน้ำรั่วนะครับ อันนี้ run test มาประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ ก็ไม่รั่วแล้วนะครับ อันนี้ฟองอากาศมันก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ค่อยไล่กันอีกทีนะครับ ถ้าเกิดฟองนี้มันไม่หายไปจริงก็อาจจะต้องเขย่าเขย่าเครื่องช่วยนิดนึงนะครับ แบบโยกไปโยกมาให้ฟองมันออกไปตามท่อนะครับ แต่ของ CPU นี่ไล่หมดแล้ว อันนี้มีน้ำเต็มหมดทั้งระบบแล้วนะครับ แต่ท่ออื่นก็มีเต็มหมดแล้ว เหลือแต่ตัวการ์ดจอ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ ประกอบเครื่องนะครับ น้ำยาหล่อเย็นที่ใช้นะครับ ก็เป็นของ Mayhem XT1 นะครับ อันนี้เป็นสี Laser Yellow Green นะครับ UV Reactive ก็จะได้สีมาประมาณนี้เลยนึกว่าจะ happy ending ที่ไหนได้ พอประกอบเต็มระบบ เครื่องมีความร้อนแล้วปั๊มทำงานเต็มที่ น้ำมันหยดเพราะว่ามีข้อต่อตัวหนึ่งเสื่อมนะครับ ทำให้รับแรงดันน้ำเยอะๆไม่ได้ พอเจอที่เสียก็แชทลุกไปหาลูกค้าในคืนนั้นเลยนะครับว่ามันมีความผิดพลาดอยู่นะครับ เพราะว่าสัญญากับลูกค้าไว้แล้วว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะส่งออกให้ลูกค้าตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมือสั่นแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวลูกค้าโวยวายว่าเราเป็นคนทำให้เครื่องมันเสีย ถึงแม้ว่าเราจะมั่นใจว่าเราแบบไม่ได้รุนแรงไม่ได้ทำอะไรให้เป็นรอยแน่นอน แต่ระหว่างที่เรายังไม่รู้ว่าลูกค้าจะเอายังไงนะครับ เราก็เอาไปประกอบส่วนอื่นๆพลางๆไปก่อน ข้อต่อส่วนที่มันมีปัญหาก็อยู่ด้านล่างอยู่แล้ว อยู่ตรงบริเวณหม้อน้ำหน้าเคส น้ำที่หยดก็จะไม่หยดใส่อะไรอยู่แล้ว แล้วก็จากการทดสอบนะครับ ถ้าเราปรับรอบปั๊มน้ำให้น้อยลง ให้มันทำงานน้อยๆ น้ำก็จะไม่หยดนะครับ หลังจากที่เราประกอบ power supply เข้าไปในเคส เดินสายไฟ และต่อ RGB ARGB ให้เรียบร้อย จัดสายไฟ จัดการ์ดจอให้ได้ระดับ ใส่ขาค้ำการ์ดจอ เท่านี้เครื่องก็เสร็จพร้อมใช้งานแล้วนะครับ และส่วนที่ตื่นเต้นที่สุด ก็คือเราได้คำตอบจากลูกค้ามาในคืนนั้นเลย ลูกค้าก็ถามว่า ใช้แค่เทปพันจะช่วยได้ไหม เพราะว่ารั่วไม่เยอะน่าจะซ่อมได้ง่าย ๆ จัดไปเลยครับ เทปพันท่อ ขอบคุณลูกค้าที่เข้าใจว่าของมันก็มีเสื่อมสภาพกันได้นะครับ หลังจากพันท่อเรียบร้อย ทดสอบเปิดใช้งานเรียบร้อย คอมเครื่องนี้ก็เหมือนได้เกิดใหม่สะอาดเอี่ยม พร้อมกับสู่อ้อมกอดของเจ้าของอีกครั้ง เครื่องนี้แม้ว่าจะผ่านคราบเหงื่อคราบเลือดคราบน้ำตา และคราบน้ำหล่อเย็นอีกเป็นถังๆนะครับ แถมด้วยการยกเครื่องหนักเกือบ 22 กิโล ขึ้นขึ้นลงลงโต๊ะทำงานอีกไม่รู้กี่สิบรอบ ก็ถือว่า happy ending ทั้งหมดทั้งคนทำและลูกค้านะครับ สนใจงานดีมีคุณภาพบริการด้วยใจด้วยความซื่อสัตย์ต้องร้าน JA Gaming Gear แจ้งทวีสุข แอคเซสซอรี เท่านั้นครับ